คนต่อไปเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เฟิร์นพนภาพันธ์สังวานทอง อายุ 21 ปี ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาไทยศิลปศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ เฟิร์นเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เฟิร์นเป็นผู้พิการออทิสติก เฟิร์นเคยเห็นใน MU ปี 2020 ว่า ผู้เข้าประกวดที่เป็นผู้พิการออทิสติกเนี่ยสามารถไปจักรวาลได้ แต่เฟิร์นยังไม่เห็นว่า มีผู้พิการคนไหนในประเทศไทยที่มีความฝันคล้ายๆกับเรา เฟิร์นเลยอยากจะเป็นตัวแทนของผู้พิการทุกคน อยากจะเป็นกระบอกเสียงให้คนในสังคมรู้ว่า ผู้พิการอย่างเราก็มีศักยภาพแบบเดียวกันกับที่คนปกติ ทำได้ เราสามารถทำตามความฝันได้ เราสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมได้ และเฟิร์นพร้อมที่จะเป็นกระบอกเสียงนี้ ไปพร้อมกับกองนางสาวไทยค่ะ
อยากจะถามน้องนิดนึงค่ะว่าถ้าน้องได้มีโอกาสเป็นนางสาวไทย น้องจะมี mission อะไรที่อยากจะทำให้สำเร็จที่ได้มีโอกาสพูดแทนหลาย ๆ คนคะ
ก็เฟิร์นอยากจะเป็นส่วนหนึ่งให้ ได้เห็นให้ผู้คนในสังคมได้เห็นถึงความหลากหลายในสังคม เพราะว่าเฟิร์นได้ทำอะไรหลายอย่างมามากๆ ไม่ว่าจะเป็น speaker พูดให้แรงบันดาลใจ ไม่ว่าจะเป็นตามงานอีเวนต์ในรายการทีวี แล้วก็ เฟิร์นมีประสบการณ์ถูกบูลลี่มา 9 ปี เพียงเพราะว่าเฟิร์นเป็นคนออทิสติกแล้วเฟิร์นไม่เหมือนคนอื่น เฟิร์นก็เลย อยากจะให้ทุกคนได้เห็นถึงความหลากหลายในสังคมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น LGBTQ จะเป็นผู้พิการ เป็นคนในชายขอบสังคม เฟิร์นอยากให้ทุกคนรู้ อยากให้ทุกคนเห็นเข้าใจในสังคมมากขึ้น ว่าไม่ได้มีแค่พวกเราแค่คนเดียว หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เฟิร์นอยากให้ทุกคนเห็นว่าในสังคมนี้มีอะไรมากกว่าที่ทุกคนคิดไว้ค่ะ
ไม่มีคำถามแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณเฟิร์น ขอบคุณค่ะ